ฮัลโหล วันนี้จะมารีวิวขนตาปลอมให้ดูนะคะ คือ พักเมื่อก่อนคือเราเป็นคนไงเดียเป็นคนติดขนตาปลอมไม่เป็น คือเมื่อก่อนจะไม่ค่อยติดเลย แต่ว่าตั้งแต่แบบมาร้องเพลงอะไรเงี้ย แล้วก็คนอื่นเขาติดกันเงี้ย แล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบคืออยากติดบ้างอะแต่แบบพอติดเองแล้วมันก็ไม่สวยอะมันติดยังไงก็ติดแบบไม่เข้ารูปเข้ารอยอะไรเงี้ยต้องพึ่งคนอื่นตลอดเลย บัดนี้ก็ยังพึ่งคนอื่นอยู่ แต่ก็ยังพอติดเองได้นิดหน่อยอะไรเงี้ย ก็เลยมีแบบถ่ายรูปที่ติดขนตาปลอมเวลาไปออกงานก็จะมีขนตาปลอมหลายชิ้นใช่ไหมอันนี้ก็แบบหนึ่ง เนี่ย นะคะ อันนี้ก็เบอร์หนึ่งจากร้านเดียวกันนี่แหละ คือเรารู้จักร้านนี้ได้จาก Instagram แล้วก็มี Facebook ด้วยนะ Instagram ก็ PUNGGUNG นะคะ ไม่ได้รู้จักกับแม่ค้าเป็นการส่วนตัวนะ ไม่ได้เปอร์เซ็นต์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่า ค่อนข้างแม่ค้าค่อนข้างอัธยาศัยดีพูดเก่ง ก็เลยแบบซื้อมาตลอดนะคะ ตอนนี้มีโชว์ให้ดูอยู่2กล่อง เหลืออยู่แค่2กล่อง ซึ่งจะหมดแล้ว กล่องก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ อย่างนี้ คือมันก็จะมีแบบหน้าตาของกล่องก็จะมีหลายแบบเหมือนกัน แล้วแต่รุ่น แล้วแต่ ยี่ห้อนะคะ แต่ก็คือจะคล้ายๆกันหมดอะ คือเดี๋ยวจะให้ดูขนตา อันนี้คือเบอร์ Y007 มันจะเป็นแฉกๆเงี้ย คือถ้าเกิดใครเคยเห็นที่เราแต่งหน้าแบบตุ๊กตาบาร์บี้อะ จะใช้อันนี้ ก็คือพอติดแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เห็นปะ ตามันก็จะเป็นแบบเหมือนตาตุ๊กตา แล้วก็ อันนี้ก็อีกแบบหนึ่ง P1 P1 ก็คือหางจะยาวแล้วก็หัวจะสั้นนะคะ อันนี้ก็ติดแล้วก็แบบ ก็เป็นธรรมชาติดีนะ หรือว่าจะออกงานก็ได้ก็สวยดี แล้วก็คืออันเนี้ยเขาจะยี่ห้อนี้ไม่ใช่ยี่ห้อนี้ ร้านนี้เขาดีอย่างหนึ่งคือว่าปกติร้านอื่นเนี่ยเขาจะขายยกกล่องถูกป่ะ คือกล่องหนึ่งคุณก็ต้องสั่งแค่เบอร์เดียวอย่างเงี้ย แต่อันนี้คือเขาจะแบบเลือกได้2เบอร์ แล้วเขาก็ จะ ผสมมาให้เราอะไรเงี้ย โดยการที่แบบเขาจะไม่ได้มาแตะขนตาปลอมแล้วนะ เขาจะตัดครึ่ง ก็คือเนี่ยกล่องก็จะเป็นอย่างเงี้ยเห็นปะ ก็จะมี2เบอร์อยู่ข้างในนี่เอง อันนี้เบอร์ Y011 Y011 ก็ เบอร์นี้ ไม่ค่อยได้ติด ติดไปยัง ติดไป2อันละ ก็สวยดีนะคะ เป็นธรรมชาติ แต่อันเนี้ยเป็นธรรมชาติที่สุดเลย Y005 เป็นธรรมชาติมากนะคะ ติดแล้วก็แบบ เหมือนขนตายาวโดยธรรมชาติ ถ้าเกิดว่าเป็นคนติดเนียนนะ ซึ่งเราเป็นคนติดไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ <laughs> ต้องให้คนอื่นติดให้ นั่นแหละ ก็ ขนตาแบบนี้ ดียังไงก็คือว่ามันนิ่มมาก คือมันไม่ใช่แกนแข็งแบบขนตาปลอม ที่เป็นกล่องกล่องสีชมพูอะไรเงี้ยหรือตามเจเล้งที่แบบ แกนมันจะแข็งๆหน่อยอะไรเงี้ย อันนี้มันจะแกนนิ่มมาก ก็คือจะมีแกน2ชนิดก็คือแกนแบบ N สีดำกับแกนแล้วก็ N สีขาว แล้วก็มีแกนแบบไหม ดำๆอย่างเงี้ยค่ะ เราชอบแบบไหมมากกว่าแบบไหมก็ติดแล้วสบาย แล้วก็ไม่ทิ่มตาคือแบบเอ็นบางทีตรงเนี้ยมันเจ็บๆนิดนึง ก็แล้วแต่คนนะบางคนก็ไม่เจ็บนะ ก็ สนนราคากล่องแรกกล่องละ250 ซื้อ3กล่องกล่องละ220มั้งไม่แน่ใจ6กล่องขึ้นไปกล่องละ200ถ้าซื้อครบ อะไรไม่รู้ อ๋อ ถ้ารีวิวให้เขา เขาก็จะแบบลดราคาให้อีก คือเขาจะมีโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยอะลอง เข้าไปดูใน Instagram เขา หรือ Facebook บอกต่อ Beauty นะคะ ก็แค่เนี้ยที่จะมารีวิวให้ดูขนตาปลอมเนี่ย ก็แม่ค้าถ้าดูอยู่ก็ลดราคาให้ด้วยเนอะ <laughs> ไปนะคะ บ๊ายบาย